ฝันเป็นจริง สาวจับแชทผัวนอกใจแต่งขันธ์5ขอขมากลายเป็นไวรัลเกือบ 4 ล้านวิว สาวฝันโดนนอกใจสรุปเจอคนรักซุกกิ๊กจริงผัวตัวดีตื้อทุกทางสุดพีคแต่งขันธ์5ขอขมากราบเท้าขอโทษกลายเป็นไวรัลเกือบ 4 ล้านวิว จากกรณีผู้ใช้ชื่อ GOOGGIGS Shop โพสต์คลิปผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เป็นคลิปวิดีโอชายรายหนึ่งลักษณะกำลังก้มกราบล้มไปยังเท้าของผู้หญิงที่อัดคลิปวิดีโอซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแฟนสาวโดยบนตักขาองค์เธอมีจานและเทียนจำนวนหนึ่งวางอยู่ระหว่างก้มกราบไปก็ร้องให้โฮไปพร้อมใส่กับเพลงประกอบระบุข้อความกูรับไม่ได้ไหมกูเหนื่อยแล้วเหลือเกินซึ่งคลิปวิดีโอนี้มีความยาวเพียง 17 วินาทีมีคนเข้ารับชม 3.8 ล้านวิวทำเอาชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพอให้อภัยก็อาจจะกลับไปทำอีกเหมือนเดิมหรือแนะนำอย่าไปให้อภัย ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบริษัทตาดภูมิตคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครพบกับนางสาวชลธิชาขอสงวนนามสกุลหรือกิ๊กน้อยอายุ 24 ปีกล่าวว่าตนและสามีคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนานกว่า 10 ปีมีลูกด้วยกัน1คนปกติจะอยู่ด้วยทุกวันตลอดเวลายอมรับว่าสามีเป็นคนดีมากๆเรื่องงานบ้านไม่เคยขาดตกบกพร่องเช่นซักผ้าถูบ้านเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำให้เราเกิดความไว้วางใจปล่อยสบายๆไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันแต่บางทีอย่าไปไว้ใจใครขนาดนั้นเพราะอยู่มาวันหนึ่งผิดสังเกตจึงไปเช็คโทรศัพท์ของสามีปรากฏว่าได้เห็นแชทที่ สามีแอบคุยกับสาวคนอื่นตอนนั้นร้อนใจรู้สึกรับไม่ได้และอยากจะหนีจากไปแต่สามีก็ทำทุกวิถีทางที่จะง้อเช่นกัน ต่อมาตนได้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่และคิดหาทางออกของเรื่องนี้จู่ๆสามีก็เดินมาในมือถือจานสีชมที่ใส่เทียนวางไว้หลายเล่มมาวางบนตักแล้วกลับลงไปที่เท้าตามคลิปที่ได้เห็นไปตอนนั้นก็รู้สึกเฉยๆปัจจุบันสามีเดินหน้าง้อขอคืนดีพร้อมให้คำมั่นจะปรับปรุงตัว ขณะนี้ตนและสามียังคงอยู่บ้านเดียวกันอยู่เพราะยังมีภาระทรัพย์สินที่ร่วมสร้างมาด้วยกันอยู่เราสองยังทำหน้าที่พ่อและแม่ที่น่าดีให้กับลูกวัย4 ขวบส่วนความสัมพันธ์ฉันสามีขอให้เป็นเรื่องของอนาคตยืนยันคลิปที่อัพลงโซเชียลไม่ใช่การทำคอนเทนต์แต่อย่างใดและไม่คิดว่าคลิปสั้นๆคนจะให้ความสนใจมากขนาดนี้ ด้านนายเอ นามสมมติซึ่งเป็นสามีอายุ 24 ปีให้ข้อมูลสั้นๆว่าที่เอาเทียนใส่จานไปกราบภรรยานั้นเปรียบเสมือนทำขันธ์ห้าเพื่อขอขมาลาโทษตามความเชื่อของตนตอนนั้นตนรีบร้อนหวังง้อภรรยาจึงหาได้แค่เทียนขาดดอกไม้พร้อมยืนยันเดินนั่งอ้อภรรยาเต็มที่และไม่กลับไปทำซ้ำอีกพร้อมขอโทษจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ ทั้งนี้เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนทางนางสาวชลธิชาหรือกิ๊กน้อยได้ออกมาอัพคลิปวิดีโอลง TikTok ไว้เกี่ยวกับความฝันซึ่งเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุประมาณว่าตนและสามีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา10 ปี ผลสุดท้ายกลับไปคบกับคนที่เพิ่งคุยกันได้แค่10 วันในฝันยังจับได้คาหนังคาเขารู้สึกโมโหมากแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะตื่นจากฝันก่อนโดยคลิปนี้มีคนเข้ามารับชมกว่า 2.6 แสนวิวทำให้คนที่ได้ดูคลิปถูกจับได้ว่าสามีนอกใจย้อนกลับมาดูคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าฝันแม่นมากถ้าฝันใบ้หวยคงรวยกันทั่วหน้า